มาดูกันครับในรุ่นของ Pro1.9 by BRC Clutch หมายเลข 47 ครับที่ออกมาคันแรกพิสิทธิ์อนันต์ตันจตุรงค์ครับแม่เพิ่งลงจากรถเมื่อสักครู่มาเอ้แม่กอง มาวิ่งกันในรันแรกครับว่าจะ โจทย์ให้กับเพื่อนๆในกลุ่มนี้ไว้เท่าไหร่ ซาร์อ๋อมครับ เป็นคนขับ เอาละครับ
สวยนะ ผมว่าจิมมี่เราชมรุ่นนี้นะ
สวย ใช่ ตรงดีมาก
มันเหมือน first gen drag mini truck ที่อเมริกา
มาดูซาร์อ๋อม เอ้แม่กอง
โอ้ย
2
10.413
10.413 ครับตั้งโจทย์เอาไว้
ผมจำได้นะผมเป็นนักพากย์ที่คลองห้าสมัยที่ยังเป็นอุโมงค์นะ
ครับ
มนตรีบุญยรัตนากรวิ่ง 10.4 นี่คนมันเฮทั้งสนามนะ
ลั่นนะ ตอนนั้นภาคที่ไหนภาคหมายถึงว่ามันอยู่มีห้องภาคหรือว่า
มีห้องพากย์
อ๋อ
สมัยเป็นอุโมงค์